อันนี้คือวิธีต้มน่องวัวค่ะ การต้มน่องวัวนี่ขั้นแรกเราเอาใบตะไคร้ ใส่ก้นหม้อเด้อค่ะ มันจั่งบ่คาวแล้วก็พี่น้องก็อย่าไปใส่น้ำ เอาใบตะไคร้รองก้นหม้อแล้วก็จั่งเอา น่องวัวเทลง โดยที่เราสิบ่ใส่น้ำเราก็สิต้มไปเรื่อยๆค่ะ น้ำอยู่ใน ถุง ของน่องวัวนี่มันก็สิเป็นน้ำเลี้ยง มันก็สิเดือดอยู่ในหั้นเป็นน้ำออกมาอยู่ในโตของมันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่คือวิธีต้มน่องวัว บัดนี้ยายแหว๋วสิปิดฝา รอให้เดือดค่ะ ต้มไปจนกว่ามันสุกพู้นละ ค่ะการต้ม น่องวัว เว้าเรื่องไฟเราก็อย่าไปเฮ็ดแรง เราหรี่ไฟกลางๆ ให้เบาแต่ว่าก็บ่ถือว่ากลางค่ะให้เดือดพอดีอย่าเดือดจัด ถ้าเดือดจัดนั่นหม้อเราสิไหม้ไว มันสิสุก ไหม้ก่อนสุกค่ะพี่น้องให้มันเดือดพอดีพอดีเดือดไปเรื่อยๆ เขาก็สิ ได้เปื่อย เขาก็กำลังเดือดได้ที่ค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ ต้มน่องวัวนี่ ถ้าเราล้างมันก็สิมีกลิ่นคาวเฮ็ดให้น่องวัวมีคาวมีกลิ่นมีคาวมีหยังบ่น่ากินไม่น่ารับประทาน เพราะว่าเวลา น่องมันตกออกมาเราก็พยายามเอาเฟืองรองรับหรือว่าเอาภาชนะ ที่สะอาดสะอาดไปรองรับหรือว่าถ้าเราเฮ็ดบ่ทันเราก็ต้องหาฟางไปปูพื้นไว้ บริเวณที่งัวจะคลอด เขาเวลาเขาคลอดน้องเขาก็สิ คลอดลงใส่ฟางค่ะมันก็สิบ่ถูกดิน มันก็สิบ่สกปรกเวลาเรามาต้มมันจั่งบ่มีดินถ้าเราไปล้าง มันก็สิคาวค่ะพี่น้องนี่คือสูตรต้มน่องวัวสูตรยายแหว๋วค่ะ เขาก็สิมีน้ำของเขา แบบออกมามีน้ำในตัวล่ะค่ะพี่น้องน้ำอยู่ในถุงน่องล่ะ เราบ่หาแต่ใส่น้ำแต่ว่าเราอย่าเฮ็ดไฟแรงเฮ็ดไฟอ่อนๆค่ะ ยังไม่สุกดีค่ะ เปิดเบิ่งกันนะ เดือดแล้วไป นี่ค่ะพี่น้อง น้ำสิมีอัตโนมัติ โดยที่เฮาสิบ่ได้เติมน้ำ น้ำอยู่ในถุงน้องมันล่ะค่ะพี่น้อง สงสัยสิเดือดได้ที่สุกได้ที่ละค่ะพี่น้อง ปิดฝา ปิดฝาได้ค่ะ ทีนี้เฮาก็สินำไปอ่อมหรือไปแกงไปอ่อมล่ะค่ะ อ่อมน้อง เฮาก็สิไปใส่เครื่องอ่อมต่างหาก อันนี้คือต้มให้มันสุก อันนี้คือขั้นตอนต้มให้มันสุกค่ะ บ่แม่นขั้นตอนสิไปอ่อมเด้ อ่อมใส่เครื่องใส่ผักก็อีกขั้นตอนหนึ่ง อันนี้ยายแหววมาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง คือวิธีต้มน้องงัว ต้มแบบใดมันจั่งสิบ่คาว เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกินแซ่บ สูตรนี้คือสูตรยายแหวว แต่ว่าพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ล้างทำความสะอาดซะก่อน แต่ว่าของยายแหววนี่ ยายแหววตกลงมามันบ่ได้ตกใส่ขี้ดินค่ะ บ่ถืกฮอดขี้งัว บ่ถืกฮอดขี้งัว ยายแหววก็สิเอาฟางไปรองรับเวลาน้องมันสิออก ก็คือมั่นใจเจ้าของสะอาดอะค่ะ ก็เลยได้ต้มเลย ค่ะ สำหรับคลิปต้มน้องงัวสูตรแม่ยายแหววมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ